บ้านในฝันสร้างได้ฟรี พาไปลอง Tencent Hunyuan ตัวตึงจากจีนมี ห้า ฟีเจอร์เด็ดต้องดู หนึ่ง. Hunyuan Image เริ่มที่สร้างภาพ แค่พิมพ์ Prompt ก็ได้ภาพห้องนั่งเล่นหรู แสงเงาโคตรสมจริง สอง. Text to ทรี ดี อยากได้โมเดลบ้าน พิมพ์บอกไปเลย AI ปั้นออกมาเป็นไฟล์ ทรี ดี หมุนดูได้ทุกมุม สาม. Image to Video อันนี้ล้ำ เอารูปแปลนบ้าน สอง มิติ มาเจนเป็นคลิปวิดีโอ สาม มิติให้เห็นโครงสร้างบ้านได้เลย สี่. Image to ทรี ดี หรือจะเอารูปสิ่งของมาแปลงเป็นโมเดล ทรี ดี ก็ทำได้เหมือนกัน ห้า. ทรี ดี World ทีเด็ด พีคสุดคืออันนี้ เอารูปห้องที่เจนมาเปลี่ยนให้เป็นโลก ทรี ดี ที่เราเข้าไปเดินดูทั่วห้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้เลย วิธีใช้งาน เข้า Google พิมพ์ Hunyuan Tencent กดลิงก์แรกแล้ว Login WeChat หรือ คิว คิว ก็เล่นได้เลย ใครลองแล้วเป็นไง คอมเมนต์บอกหน่อย แล้วอย่าลืมกดติดตาม Bot Please ด้วยนะครับ